คุณคิดว่าคุณจะมีรายได้ 1 ล้านบาทภายใน 3 เดือนได้ด้วยวิธีไหนบ้างครับ จะไปเป็นนักลงทุน จะไปเทรดหุ้น จะเปิดห้างสรรพสินค้า หรือมีวิธีไหนบ้างครับที่จะทำให้เรามีรายได้ 1 ล้านบาทใน 3 เดือน แต่มันต้องเป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ผมเชื่อครับว่าถ้าเกิดเรามีรายได้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนไป ชีวิตเราจะหมดหนี้ มีความสุข หลาย ๆ คนอยากจะมีชีวิตแบบนั้นครับ แต่ขาดอยู่ 2 อย่าง ขาดโอกาส แล้วก็ขาดเครื่องมือ วันนี้ครับผมเอา 2 อย่างนั้นมาฝาก ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจนะฮะได้ศึกษาโอกาสและเครื่องมือที่ผมจะเอามาให้ ถ้าตามระบบจริง ๆ มันจะ 3 เดือนครับได้สัมผัสเงินล้าน อยากให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันดูนะครับ และระบบนี้ชื่อว่า S27 ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับเงินล้านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมพี่ต้อมพ่อมด INDEEM นะครับ วันนี้ใครได้ดูคลิปนี้ แสดงว่าคุณคือผู้ที่โชคดีที่สุดในชีวิต เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของระบบ S27 พิชิตเงินล้านจาก INDEEM ภายในระยะเวลา 3 เดือน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวอักษรตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัว S นั่นแสดงหมายถึงเป็นไซส์หรือว่าเป็นขนาดของการเข้าร่วมธุรกิจกับ INDEEM ครับ ตามกฎหมายของสคบจะต้องมีการซื้อสินค้าเพื่อเข้าร่วมธุรกิจให้ถูกต้องตามกฎหมาย บริษัท INDEEM จึงจัดขนาดหรือว่าไซส์ของสินค้าที่จะให้สมาชิกทุกท่านเข้าร่วมธุรกิจนะครับ เราเลือกไซส์ S เพราะว่าเป็นไซส์ที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุดก็คือจำนวนเงิน 2,500 บาทนะครับ ส่วนตัวเลขตัวที่ 2 เลข 2 หมายถึงจำนวนสมาชิกครับ ส่วนตัวเลขตัวที่ 3 หมายถึงระยะเวลาครับ เพราะฉะนั้นระบบการส่งต่อ S27 หมายถึงคุณจะต้องมีสมาชิกไซส์ S 2 คนภายในระยะเวลา 7 วันครับ ลองมาดูนะฮะว่าเราจะมีรายได้ หรือว่าเราจะมีเงินล้านภายใน 3 เดือนได้ยังไงนะครับ สังเกตดูว่าคำว่าเรานะครับคำว่าเราหมายถึงเราได้ร่วมธุรกิจกับ INDEEM นะครับในสัปดาห์ที่ 1 หรือว่าในชั้นที่1นะครับถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบ S27 ได้นะฮะเราจะมีสมาชิกซ้ายคนขวาคนนะครับจำนวนรวมคือ 2 คนจำนวน cycle ก็คือ1 cycle นะครับบริษัทจะจ่ายให้เรานะฮะ400 บาทนะครับวันที่ 2 หรือว่าสัปดาห์ที่2นะครับ เรามีสมาชิกจากการที่เราทำระบบหรือว่าส่งต่อระบบ S27 นะครับเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็คือฝั่งซ้าย 2 คน ฝั่งขวา 2 คน รวมจำนวนคนคือ 4 คนครับจำนวน cycle จะกลายเป็น2 cycle บริษัทจะจ่ายเราอยู่ที่ 800 บาทครับ พอมาถึงสัปดาห์ที่ 3 นะครับ สมาชิกจะเพิ่มขึ้นจากซ้าย 4 คน ขวา 4 คนนะครับรวมสมาชิกทั้งหมดอยู่ 8 คน 4 cycle นะครับ บริษัทจะจ่ายให้เราอยู่ที่ 1,600 บาทครับ ลองดูตามลงมาเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์ที่ 4 ครับจำนวนสมาชิกซ้าย 8 คน ขวา 8 คนจำนวนรวมอยู่ที่ 16 คนจำนวน cycle อยู่ที่ 8 cycle บริษัทจะจ่ายเราอยู่ที่ 3,200 บาทครับ พอมาถึงสัปดาห์ที่ 5 หรือว่าชั้นที่ 5 สมาชิกเราจะมีเพิ่มขึ้น 16 คนนะครับฝั่งขวา 16 คน รวมจำนวนสมาชิกในชั้นที่ 5 หรือว่าสัปดาห์ที่ 5 32 คน คิดเป็น cycle อยู่ที่ 16 cycle ครับ บริษัทจะจ่ายคุณอยู่ที่ 6,400 บาทนะครับพอมาถึงสัปดาห์ที่ 6 ครับจำนวนสมาชิกจากการที่เราทำระบบ S27 นะฮะจะกลายเป็นด้านซ้าย 32 คน ด้านขวา 32 คนจำนวนรวมสมาชิกอยู่ที่ 64 คนจำนวน cycle ก็คือ 32 cycle บริษัทจะจ่ายเราอยู่ที่ 12,800 บาทครับ พอมาถึงสัปดาห์ที่ 7 นะครับจำนวนสมาชิกด้านซ้ายจะมี 64 คน ด้านขวา 64 คนจำนวนรวมก็คือ 128 คนจำนวน cycle ก็คือ 64 cycle นะครับบริษัทจะจ่ายเราอยู่ที่ 25,600 บาทครับ ลองมาดูสัปดาห์ที่ 8 นะครับ สัปดาห์ที่ 8 สมาชิกด้านซ้ายจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 128 คน ด้านขวาจะเพิ่มมาเป็น 128 คนจำนวนรวมอยู่ที่ 256 คนนะครับจำนวน cycle จะคิดเป็น 128 cycle บริษัทจะจ่ายเรา 51,200 บาทครับ พอมาถึงสัปดาห์ที่ 9 สมาชิกด้านซ้ายจะกลายเป็น 256 คน ด้านขวาจะเป็น 256 คนนะครับจำนวนรวมอยู่ที่ 512 คน cycle อยู่ที่ 256 cycle บริษัทจะจ่ายเรา 102,400 บาทครับ พอมาถึงสัปดาห์ที่ 10 สมาชิกด้านซ้ายจะมีจำนวนอยู่ที่ 512 คน ด้านขวา 512 คน จำนวนรวมอยู่ที่ 1,024 คน cycle อยู่ที่ 512 cycle บริษัทจะจ่ายเราอยู่ที่ 204,800 บาทครับ พอมาถึงสัปดาห์ที่ 11 นะครับ สมาชิกด้านซ้ายจะมี 1,024 คน ด้านขวา 1,024 คน จำนวนรวมอยู่ที่ 2,048 คน จำนวน cycle ก็คือ 1,024 cycle ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินที่บริษัทต้องจ่ายให้เราอยู่ที่ 49,600 บาทครับพอมาถึงสัปดาห์ที่ 12 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ 3 นะครับจำนวนสมาชิกด้านซ้ายจะอยู่ที่ 2,048 คน ด้านขวาอยู่ที่ 2,048 คน จำนวนรวมของสัปดาห์ที่ 12 ก็คือ 4,069 คน จำนวน cycle อยู่ที่ 2,048 cycle คำนวณแล้วบริษัทจะจ่ายให้เราอยู่ที่ 19,200 บาทครับ จำนวนรวมทั้งหมดหลังจากที่เราทำใช้ระยะเวลา 12 สัปดาห์หรือว่า 3 เดือน จำนวนรวมที่บริษัทจะจ่ายให้เราอยู่ที่ 1,638,000 บาทครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าสมาชิกที่สมัครไซส์ S มา มันจะมีข้อกำหนดแบบนี้ครับ ข้อกำหนดของไซส์ S ก็คือจะสามารถรับรายได้รายวันสูงสุดได้ไม่เกินวันละ 5,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ 5,200 บาท แต่ดูนะฮะว่าเราทำงานเป็นชั้นเป็นชั้น หรือว่าเป็นสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำงาน 7 วันนะฮะคูณด้วย 5,200 บาทนะครับ เรามาไล่ดูนะฮะว่าจำนวนเงินทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ 36,000 กว่าบาทนะครับ ลองมาไล่ดูว่าในชั้นที่เท่าไหร่หรือว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่เราจะเกินจากที่บริษัทกำหนดให้เรานะครับ มาไล่ดูจะอยู่ที่ประมาณชั้นที่ 8 ครับ ชั้นที่ 8 ที่บริษัทจ่ายเราเนี่ยจะมีอยู่ 51,200 บาท แต่สิทธิ์ที่เราจะได้รับก็คือ 30,000 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ชั้นที่ 7 เป็นต้นไป เราจะต้องอัพตำแหน่งเป็นไซส์ L ครับ เราจะต้องอัพตำแหน่งเป็นไซส์ L โดยซื้อสินค้าเพิ่มนะครับ โดยซื้อสินค้าเพิ่มจากเดิมนะฮะ ตำแหน่งของเราก็จะอยู่ไซส์ L เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มอีก 20,000 กว่าบาทครับ แลกกับอะไรครับ แลกกับรายได้ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นจากวันละ 5,200 กลายเป็นวันละ 40,000 นะครับ วันละ 40,000 ถ้าเกิดว่าคูณ 7 นะฮะ คูณ 7 รายได้ของไซส์ L ต่ออาทิตย์ต่อ 7 วันก็คือ 280,000 บาทนะครับ 280,000 บาท เราก็มาไล่ดูอีกทีหนึ่งฮะว่าแต่ละชั้นของเราเนี่ยมันจะมีชั้นไหนที่มันเกิน limit ที่มันเกินเพดานที่บริษัทจะจ่ายเรา ลองมาดูชั้นที่ 10 นะครับ ชั้นที่ 10 บริษัทจ่ายเราที่ 24,800 บาทยังไม่เกินใช่ไหมครับ พอมาถึงชั้นที่ 11 บริษัทจะจ่ายให้เราอยู่ที่ 49,600 บาท มันเกิน limit ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่สัปดาห์ที่ 11 เป็นต้นไปนะครับ เราจะได้รับรายได้จากบริษัทแค่ 280,000 บาทต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมีจำนวน 280,000 สัปดาห์เนี่ย280,000 บาทต่อสัปดาห์เนี่ยลงไปเรื่อยๆครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มันจะมีชั้นที่ 13 ชั้นที่ 14 ชั้นที่ 15 ไปเรื่อยๆครับ ถามว่านะฮะรายได้ข้อนี้เป็นรายได้ข้อแรกของบริษัท INDEEM เป็นแค่รายได้ข้อที่ 1 ของบริษัท INDEEM รายได้รวมใน 12 สัปดาห์อยู่ที่ 19,200 บาทครับตีเป็นจำนวนเงินก็เกือบล้านนะฮะในระยะเวลา 3 เดือนคุณจะมีรายได้แค่ข้อเดียวจากบริษัท INDEEM เกือบล้านนะครับแล้วมันจะส่งผลต่อรายได้ข้อที่ 2 รายได้ข้อที่ 2 เกิดจากอะไรสังเกตดูว่าแถบจำนวนคนสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆคือแถบเล็กๆจำนวนคนรวมอยู่ที่ 8,190 คน จำนวนรวมอยู่ที่ 8,190 คน รายได้ข้อที่ 2 เกิดจากสมาชิกทั้ง 8,190 คนเขาซื้อซ้ำในเดือนถัดไปครับถ้าเกิดว่าจำนวนสมาชิกทั้งหมดซื้อซ้ำนะครับถ้าเราซื้อซ้ำเดือนละ 5,000 บริษัทกำหนดอย่างนี้ครับบริษัทกำหนดให้เราซื้อซ้ำนะฮะในเดือนถัดไปอยู่ที่ 1,000 3,000 กับ 5,000 แล้วลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ารายได้ของเราเนี่ย3 เดือนผ่านไปเรามีรายได้ 969,200 บาทคุณคิดว่าคุณจะซื้อซ้ำที่เท่าไหร่ครับเป็นผมผมก็ซื้อซ้ำที่ 5,000 เพราะว่า 5,000 เนี่ยผมจะมีรายได้จากคนทั้ง 8,190 คนเนี่ยคนละ 40 บาทถึงคนละ 100 บาทนะครับผมคิดง่ายๆถ้าเกิดว่าคน 8,190 คนนะครับ ซื้อสินค้านะครับหรือว่าซื้อซ้ำในเดือนถัดไปผมจะมีรายได้จากเขาคนละ 1,000 บาทไอ้คนละ100 บาทขอโทษทีครับคนละ100 บาทจะกลายเป็นเงิน 819,000 บาทนะครับจะกลายเป็นเงิน 819,000 บาทนะครับหลังจากนั้น ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาคำนวณแบบต่ำๆเลยนะครับแบบต่ำๆเลยเราจะมีรายได้ตั้งแต่20 บาท40 บาท60 บาทแล้วก็100 บาทแล้วถ้าเกิดว่าสมาชิกใต้องค์กรของเราทั้ง 8,190 คนนะครับเราจะมีรายได้จากเขาคนละ20 บาทล่ะจะเป็นเงินเท่าไหร่ลองเอา 8,190 คนคูณ 20 ดูนะครับนั่นแหละฮะเป็นรายได้ข้อต่อไปว่ารายได้รายเดือนที่คุณจะได้รับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของรายได้จาก All Sale คือรายได้จากข้อ 3 นะครับเรายังมีโบนัส All Sale จ่ายให้อีก จากไหนบ้างครับจากรายได้ข้อที่ 1 ที่เราทำมา 3 เดือนนี่แหละครับ เขาจะหักมา 2% มาจ่ายให้กับสมาชิกที่สมัครไซส์ S ในระบบของเราในระบบ S27 นี่แหละครับแต่ไซส์ S จะต้องมีคุณสมบัติในเดือนนั้น คือคุณต้องมีสมาชิกซ้าย 2 คนขวา 2 คนคุณถึงจะได้รับ All Sale 2% จากบริษัท ส่วนไซส์ L ไซส์ L ก็ไม่น้อยหน้าครับไซส์ L ก็จะมีรายได้จาก All Sale ข้อนี้เหมือนกัน 5% คุณต้องทำคุณสมบัติก็คือ คุณต้องมีสมาชิกซ้ายคนขวาคนในเดือนนั้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไซส์ S ไซส์ L ไม่มีคุณสมบัติในเดือนนั้น คุณก็จะไม่ได้รับ All Sale จากข้อนี้นะครับ แล้วส่วน All Sale จากข้อที่ 2 ข้อที่ 2 จากการซื้อซ้ำ All Sale ข้อนี้เป็นโบนัสอีกข้อหนึ่งนะฮะที่สำหรับใครที่ชอบลุ้นหวย ชอบลุ้นรางวัลลอตเตอรี่นะครับ เราจะมีการนำเอาเลขสมาชิกของแต่ละท่านไปเทียบกับเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ถ้าเกิดว่าเลขสมาชิกของท่านตรงกับเลขท้าย 3 ตัวในงวดนั้น ท่านก็จะได้รับ All Sale จากบริษัท 2.5% จากยอดการซื้อซ้ำนะครับในงวดวันที่ 16 นะครับ แล้วก็อีก 2.5% นะครับจากการซื้อซ้ำนะฮะในงวดของวันที่ 1 ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ บริษัทจะดึงออกมา 3% อีก 3% เอามาแบ่งจ่ายหรือว่าเอามาสุ่มจ่ายให้กับคนที่ซื้อซ้ำที่ 1,000 3,000 กับ 5,000 เห็นไหมฮะว่าแค่รายได้ 3 ข้อเนี่ยคุณก็มีรายได้มหาศาลแล้ว ตั้งแต่ข้อ 1 ครับ ข้อ 1 ก็มีรายได้ตั้งแต่ 969,200 บาทในระยะเวลาแค่ 3 เดือน เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีรายได้จากการที่สมาชิกทั้งหมดนะครับ สมาชิกทั้งหมดคือ 8,190 คนซื้อซ้ำในเดือนถัดไปด้วย ก็จะมีรายได้เข้ามาในบัญชีคุณหลักแสนนะครับ เป็นรายได้รายเดือน แล้วก็ยังมีการได้ลุ้น All Sale อีกด้วยนะครับ นี่แหละครับจากการส่งต่อระบบ S27 นะครับพิชิตเงินล้านจาก indeem ภายในระยะเวลา 3 เดือน หลังจากที่คุณได้เงินจาก indeem แล้วนะครับ คุณก็สามารถเอาไปปลดหนี้ เอาไปใช้จ่ายทั่วไป เอาไปดูแลครอบครัวนะครับ เอาไปซื้อ เอาไปเที่ยว เอาไปกิน เอาไปทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำนะครับ เป็นสิทธิ์ของคุณเลย ผมนะฮะถึงมาส่งต่อโอกาสดีๆแบบนี้ และคุณที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับ ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีที่สุดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้เจอพ่อมด indeem คุณคือผู้ที่โชคดี2ต่อนะครับ ผมพี่ต้อมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่ต้นนะครับ ขอบคุณพี่สุดเดชสำหรับทำคลิปดีๆแบบนี้ ขอบคุณพี่ยศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่ช่วยกันทำ ขอบคุณทีม Number One เชียงใหม่ด้วยนะครับ ใครที่อยู่ในโซนภาคเหนือนะครับ อยู่ในโซนจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ติดต่อมาได้ทีมงานของเรา พร้อมที่จะไปดูแลท่าน พร้อมที่จะช่วยเหลือ เราจะทำงานกันเป็นทีม เราจะสำเร็จกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจอยากจะเข้าร่วมธุรกิจ อยากจะปลดหนี้ อยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว พิจารณาครับ ธุรกิจ indeem ของเราสามารถช่วยท่านได้ครับ วันนี้ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วย สวัสดีครับ
เป็นยังไงฮะ น่าสนใจพอไหมคิดว่าไหวไหมครับ ถ้าไหวและคุณทำ เมื่อคุณได้รับเงินล้านไปแล้ว คุณจะเอาไปใช้ทำอะไร ก็สิทธิ์ของคุณครับ เราเป็นระบบและเราเป็นเครื่องมือให้คุณแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีครับ